ตามเสียงเรียกร้องนะต่างๆ ครูมอบให้ คลิปนี้จัดให้นะครับกับอ้อมใจของ แฟนหนูแฟนเธอแหละ <laughs> เดี๋ยวจัดให้จัดให้
ดูวิวข้างล่าง
ไปไปตรงกลางนี่ก่อนน้องเร็ว
ดูมันเนี่ยอ้อมใจนั่นแหละ
เฮ้ยสั่นสว่า
เพราะว่าเชือกมันยานเดี๋ยวให้มัน
ดูข้างบนเนี่ย โอ้โห
รอนะตรงนั้นก่อนรอตรงนั้นก่อน
นะเอาอยู่นั่นนะ
รอตรงนั้นก่อน
โอ้ ยเฮ้ยสั่นนะ
จัดให้
รอตรงนั้นก่อน
ตังตัง
เออเดี๋ยวรอเพื่อนข้ามก่อน
วัดเกิน
ขึ้นไปอีกลูก
น้ำไฟ
อายอยู่อายอยู่
ต้องคุย
เอาละเตรียมละ
มีด้วย
จัดให้ตังตังเนี่ย
ไปหลายรอบแล้วครู มาเมื่อวาน
<laughs> อายละรู้ตัวเองรู้เจ้าเอตัวเองรู้ตัวละ
เฮ้ยก็สั่นนะ
มาละ
จับให้แน่นะ
ไอ้เหี้ยโคตรสูงเลยตอน
มากับคู่หูดูโอ
เฮ้ยคุยอะ
มาสอน
อะไรก็
ขายิ่งสั่นอยู่
อ่า กับคู่หูดูโอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามา กับวัน
มาละ
จับเชือกจับเชือก
ลง
จับเชือกจ้า
เออ
เออ ไปกลางกลาง
คลิปนี้จะให้ตัง
โค
โอ้ยโอ้ยขาใคร
แลหนูแลหนู
ๆยังไม่มา
น่าเลย
ตังเขาอยู่
เหี้ยมันสั่น
มาละ ตกแน่ครับ
อุ้ยว้าย
ตังตัง
โอ้ย
มีเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ลงไปอ่ะ
มันคือ
นั่น
มันสั่น
มาละ นั่น อ้อมใจเอาก้นนำก่อน เน้นก้น
กู
เอาละ
เอาคนสุดท้ายน่ะใครคนสุดท้ายเดินแกล้ง
ขาเนี่ยว้ายตายขึ้นแล้วเหรอ
คนสุดท้าย ไอแนนแน่ๆ
อ่ะต่ออ่ะต่อ
ไอแนนคนสุดท้าย รอเดี๋ยวรอเพื่อนข้ามไปกัน
ลูก เออ
มันต้องรีบ
อ่ะ
โน้มตัวข้างหน้าลูก
เดี๋ยวสองคนอ้วนลงก่อน
อ่ะให้หมู นั่นไปก่อน
มาละ ใครคนสุดท้ายยิ่งหนักกว่าเดิม มันจะเหมือนกันนะ โอ้โห มาสอนมาละ
เกาะเกาะ
คนบางงามกว่าตายนะ สังเกตอ้อมใจดีตังมันจะเอาก้นมาก่อน เออ บอกแล้วคลิปนี้จัดให้ตังๆ
ไอ้หัวนั่น
อะไร
นะ
อุ้ยเพิ่งทาง
นั่นนั่นสำออยด้วย
โน้ม
ตังดูดูไว้
โน้ม
สำออย ดูใส่รองเท้าใส่ก็ไม่ใส่นี่เรียบร้อย
เร็ว
ดูนะครับกินก้นมาละ
เชือกหนีบตูดมาแล้ว
อ่ะเอาก้นมาอีกแล้วฮันฮัน โชว์ก้นอย่างเดียว
หน้าก็ตรงไหน
<laughs>
ผู้ชายเบื่อแล้ว
เออ
รอ
เอาละ
เร็ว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 
เอ๊ะแค่นี้เอง เดี๋ยวอ้อมใจเอากินก้นนำอย่างเดียวอะ
เอาไป
บอกแล้วคลิปนี้จัดให้ตังๆ
โอ้โห
ฮันฮัน
ไป
มาละตังๆมีอะไรบอกตังๆไหม <laughs> บอกแล้วคลิปนี้จัดให้ตังๆโดยเฉพาะตังชอบใจไหมชอบใจกดไลค์ให้อ้อมใจก่อนละกันนะ อือฮึคอมเมนต์ แซวมันแซว ไอ้พวกนี้มันแซว ไอ้พวกนี้มันขี้แซว นะดูบรรยากาศนะ เวลาเวลาทำเนี่ย ทำไม่จริงหรอกนะครับขี้กลัวทั้งนั้นนะซับออยอีไม่ลงไม่ได้อะ จัดให้แล้วตามขอมานะครับ